เอออีหลาย ไปเอาคาบน้องหมีมา เอิ้นแม่มาเล่นน้ำจังได้เล่นผู้เดียวตัว เอาใหญ่มันน้องอะนะ เอาใหญ่ ไปเอาน้องมา เอาน้องหมีมาอีแม่เบิ่งกันเร็ว ไปน้องอีหมีมาอีแม่เบิ่งกันเร็ว มาเอามาเอาน้องหมีมาอีแม่เล่น มาเบิ่งกันเร็ว ไปใส่น้องหมีล่ะ น้องหมีเด้ โนไว้ เอาน้องหมีมาให้แม่เร็ว ป้าอีหลาเอาน้องหมีมาให้แม่เบิ่งมาให้แม่เล่นบ่บัด ป้าคือบ่เล่นผู้เดียวอีหล่า หล่าคือบ่เล่นผู้เดียว เออ วู้บ่มีหมู่เล่นก็หาเอิ้นหมู่ เล่นเจ้าของก็เล่นกับน้องโลดเอาใหญ่มัน มันคันบ่ล่ะ มันคันใหญ่ให้น้องหมีบ่เอาคัน เอาใหญ่มันนะเร็ว มันคันบ่ เออ บ่มีหมู่เล่นก็หาบน้องหมีมา มาให้ยายพาเล่นกันแล้วบาดนี้เอา แล้วน้องตายอีหลาอยู่ไสบาดน้องตายดิ น้องตายอีหลาไปอยู่ไสคือเห็นแต่น้องหมี น้องตายอีหลาอยู่ไสคือเห็นแต่น้องหมีน้องตายไปไสน้อ น้องตายลูกไปไส เอาคือเห็นแต่น้องปลา เอาครับน้องปลามาเร็ว โอ้ เอาเอาเออเอาแสดงมาเร็วแสดงพิบบับแสดงพิบบับไปเร็ว เอาแสดงมันเร็วน้องปลาเร็วโอ้ยน้องปลาบ่ได้ซักให้ดำเบิดหรอก เล่นคักหลาย เล่นคักหลายน้องปลาดำเบิดหรอ น้องปลาอีหลาบ่ใส่น้องปลามาให้อีแม่เร็ว มาหาน้องปลามาให้อีแม่เร็ว เอามาเอา บ่ให้เอาไปใส่น้องหมีละบาดเอา ใส่น้องปลาอีหลาเด้ เอาน้องปลามาให้อีแม่เอาอีหลาจะให้อีแม่โอ้อีหลาคนเก่งให้อีแม่บ่ ใส่น้องหมีได้บาด ใส่น้องหมีอีหลาเด้ ใส่น้องหมีอีหลาเด้ ใส่น้องหมีเด้พุ่นน้องหมีนอนอยู่พุ่นพุ่นไหมน้องหมีนอนอยู่พุ่น เอาน้องหมีมาอีแม่เร็ว เอาน้องหมีมาอีแม่มาเร็ว เร็ว เอาน้องหมีมาเร็วเร็ว เอาเล่นกับน้องปลาต่อละบาด อันน้องเล่นกับน้องปลาต่อแล้วจ้า อีหลาเล่นกับน้องปลาต่อบ่บัด เอ้ย แต่น้องหมีน้องหมีปล่อยนอนเล่นเฉยอยู่ ให้น้องปลาอีหล่ะ น้องหมีอีหล่าเด้ เอามาให้แม่เร็ว เอาน้องปลามา เอาน้องปลามาเร็ว เอาน้องปลามาให้แม่เร็ว น้องปลามา เอาน้องปลามาให้แม่ จ้า อีหล่าฮ้อน เอ้ย อีหล่าฮ้อนแฮง เอา เอา เป็นไงมัดให้ เอาน้องหมีมาแล้ว จ้า เอาแค่นี้แหละจ้า หวัดดีจ้า จ้า หวัดดีจ้าเนาะ จ้า